บ้านเอ็มอภินันท์จ่าย 30 มิลลิลิตรเพื่อลูกแฝด นักแสดงคนเก่งเอ็มอภินันท์ได้เปิดบ้านที่เพิ่งซื้อด้วยเงินสด และเพิ่งจะย้ายเข้าไปอยู่ไม่นาน ให้ทางสื่อได้เข้าไปบุกพร้อมพูดคุยกับภรรยาและลูกสาวฝาแฝดสุดน่ารัก น้องชนา น้องชารีน โดยต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้บ้านหลังนี้มานั้นไม่ง่าย เพราะพวกเขาต้องใช้เวลาในการเลือกและตามหา นานกว่า 2-3 ปีเลยทีเดียว โดยบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในซอยเดียวกันกับสรยุทธตูนบอดี้สแลม และหนุ่มกรรชัยโดยมีมูลค่ามากถึง 30 ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่แพงที่สุดในละแวกนี้แถมที่สำคัญ หนุ่มเอ็มนั้นจ่ายสดทั้งหมดเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆ คนที่ได้ลูกแฝดนั้น ถือเป็นความโชคดีและ นับเป็นโชคสองชั้นของคนในครอบครัวเลยทีเดียว เพราะท้องแค่ครั้งเดียว ก็ได้ลูกน่ารักน่ารักถึง2คน อย่างดาราคนดังในวงการบันเทิงบ้าน เราก็มีหลายครอบครัวอยู่เหมือนกันที่ตั้งท้องแล้วได้ลูกแฝดออกมา แท็กทีมความน่ารักขโมยหัวใจแฟนๆทั้งประเทศหนึ่งในนั้น คือครอบครัวของพระร้ายหน้าหล่อตัวท็อปของวงการเอ็มอภินันท์ประเสริฐวัฒนกุล คุณพ่อลูกแฝดที่ทั้งห่วงทั้งห่วง น้องชนา น้องชารีน ลูกสาวฝาแฝดเอามากๆ เพราะยิ่งโตยิ่งมีแววสวยขึ้นทุกวัน โดยก่อนหน้านี้ เอ็มอภินันท์เผยว่า กว่าจะมีลูกสมใจได้ต้องไปขอลูกจากพระสังกัจจายหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ลูกแฝดเป็นแฝดแบบ ที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยแฝดธรรมชาติไข่ใบเดียวกันแฝดเหมือนจนลูกคลอดออกมาแล้ว ก็กลับไปอีกก็กลับไปไหว้ท่านอีกเพื่อไปขอบคุณผนังทั้งศาลามีแต่แฝดเอ็มอภินันท์เผยอีกว่าแต่งงาน 10 ปีเลิกงานตรงกลับบ้าน เลยทุกครั้งห่วงลูกสาวมากเข้าข้างลูกจนภรรยาปรี๊ดแตกบางครั้งตามใจลูกสุดๆ เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก